ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยนะจ๊ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางฝากคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำในเด้อจ้าเด้อ ฝากอุดหนุนสินค้าทางร้านน้ำเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้สินค้าที่พร้อมส่งมีครีม กับยาสีฟันเด้อจ้าเด้อ สบู่ ล็อตนี่หมดเดี๋ยวสั่งของก่อนเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่จะสั่งสบู่โทรเข้ามาสั่งได้แต่ว่าของยังบ่มีส่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแอดมินสั่งของ ก่อนของบ่ทันได้มาเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับการสนับสนุนสินค้าทางร้านเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสินค้าทางร้านเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นสบู่ครีมยาสีฟันโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้าเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ ก็เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนทักไลน์ได้เลยนะคะ บอกแอดมินหนูหน่อยนำเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วเนาะจ้ะเนาะทักไลน์เข้ามาแล้ว บางท่านเพิ่นกะบ่เข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อบางท่านเพิ่นกะ สั่งของเนาะจ้ะเนาะบางท่านจะขอเข้ากลุ่มก็คือ ขอเข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อพิมพ์มานำ แอดมินหนูหน่อยจะเชิญเข้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับในกลุ่มไลน์นั่นเด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่จะเอาแต่แนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะ ก็ไม่ต้องเข้าไปนะคะ หรือว่าท่านใดถ้าบ่ไหวก็เข้าไปได้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าทางกลุ่มไลน์นั่นแอดมินส่งให้ยามมื้อเช้าเด้อจ้ะเด้อ ยามมื้อเช้า ก็จะพยายามเฮ็ดส่งให้ยามมื้อเช้านั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะท่านบ่ตื่นสายเด้ท่านผู้ชมเพราะว่า แอดมินหนูน้อย นอนดึกมากๆเลยเด้อจ้ะเด้อ กว่าจะเลิกงานก็ เที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะจ้ะเนาะบางมื้อแอดมินก็ตื่นสายแน่เนาะจ้ะเนาะ ก็แปดโมงเก้าโมง แอดมินก็จะพยายามลงให้แต่เช้าเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าหลายท่านเพิ่นนำไปเล่น หวยหุ้นเนาะจ้ะเนาะ บางท่านเพิ่นนำไปเล่นหวยหุ้น เลขฮานอยตารางนี่เพิ่นนำไปเล่นหลายแนวทางเด้อจ้าเด้อ ถ้าท่านใดที่จะเล่นเฉพาะสามรอบเนาะจ้ะเนาะพิเศษปกติและ วี ไอ พี ถ้าแอดมินได้ทางช่อง YouTube เนาะจ้ะเนาะ ทางกลุ่มไลน์บ่ต้องเข้าไปก็ได้ ได้แนวทางคือกันเด้อจ้ะเด้อสำหรับแนวทางฮานอย ให้เหมือนเหมือนกันตัวเลขเหมือนเหมือนกันสองตัวและสามตัววางให้เหมือนเหมือนกัน ทางช่องกลุ่มไลน์และช่อง YouTube ให้ฟรีๆเท่านั้นนะจ๊ะเนาะให้ฟรีไม่มี เก็บเงินใดๆทั้งสิ้นเด้อจ้ะเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้ เข้าในหกชุดเด่นเน้นเจาะเนาะจ๊ะเนาะหกชุดเด่น เน้นเจาะแปดเจ็ดเจ็ดแปดตัวกลับ ไปไกลเนาะจ๊ะเนาะเมื่อวานนี้ไปไกลเมื่อวานนี้มา คู่เดียวคือแปดเจ็ดเลขในตารางกับบ่มีคู่จับเด้อจ้ะเด้อ เด่นเก้าและแปดเก้ามาแต่ว่า เก้าหกเลขในตารางบ่มา จับได้คือเจ็ดแปดแปดเจ็ด ในหกชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะ รอบ วี ไอ พี เด่นเก้าและแปดมาครบ สายวิ่งสายลูด ยังบ่ผิดหวังนะจ๊ะเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูด ยังบ่ทันผิดหวัง เด่นวิ่งลูดเฮามาครบสำหรับท่านใดที่ถือรางวัลเมื่อวานนี้แอดมินดีใจนำเด้อจ้าเด้อท่านใดที่ยังบ่ได้ถือ มื้อนี้มาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขในตารางนะคะ ห้าหกศูนย์หนึ่งแปดเก้า นะคะ เลขในตารางนะคะ เด่นห้าและหก วิ่งรูดห้านะคะ สำหรับตัววิ่งรูดมันก็มาครบทั้งสองตัวเนาะจ้ะเนาะ มักหาวิ่งหามักหกวิ่งหก วิ่งรูดหากับหกเนาะจ้ะเนาะวิ่งตัวใดก็มาคือกันเพราะว่าเลขเด่นวิ่งรูดนี่ยังบ่ทันหลุดเด้อจ้ะเด้อ หกชุดเด่นห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น สำหรับหกชุดเด่นนี่แอดมินหน่อย มีจับเข่าจับหลุดเด้อจ้าเด้อเลขในตาราง คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชม เอฟ ซี ให้จับวินเอานะคะ ส่วนมากส่วนหลาย เพิ่นจะจับวินเอาในตารางเด้อจ้าเด้อถ้าจับเป็นเนาะจ้าเนาะ ก็จะได้สิบห้าคู่แล้วจ้ะเด้อสิบห้าคู่ไปกลับเนาะจ้ะเนาะร่วมสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วหยุดนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พอกันไหมคลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ